โอเล่ คู่คือบุรีรัมย์โอเล่ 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 คู่คือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ คู่ไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้น
หมดเวลาการแข่งขันในช่วงเวลาแรก บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับก็ ขอบคุณ แฟนบอล ผู้เล่นคนที่ 12 ของ BURIRAM UNITED ทุกคน เกมวันนี้ เป็นเกมที่ทำให้เราเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย ที่ ลงเล่น Toyota League Cup 5 ปี เข้าชิงทั้ง 5 ปี ยังไงก็ต้องเอาถ้วยนี้กลับไปไว้ที่บุรีรัมย์เป็นปีที่ 4 ขอบคุณในทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคน แม้ว่าเกมวันนี้จะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง แต่ก็คงเห็นนะครับว่า กรรมการแม้นจะไปสาบานแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็หวังว่า พระแก้วมรกตเนี่ย จะ แสดงให้เห็นว่าคนที่สาบานและไม่ทำตามคำสาบานเนี่ยควรจะต้องเป็นอย่างไร ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับเป็นเวรกรรมของบอลไทยครับ ที่แก้ปัญหากรรมการด้วยการไปสาบานแล้วก็ผลที่สาบานก็เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนแล้วก็เป็นแฟนบอล BURIRAM UNITED ต้องทำใจกับการเจอกรรมการแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ แฟนบอล BURIRAM UNITED นะคะ มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ารายการ Toyota League Cup นะคะปีนี้จะเป็น ปีที่5นะคะตั้งแต่เราตั้งสโมสรมานะคะแล้วเราได้เข้าชิงทั้ง5ปีนะคะโดยที่ปีแรกนี่เราเป็นรองแชมป์นะคะแล้วก็ อีก3ปีถัดมาเราก็เป็น แชมป์มา3สมัยติดต่อกันนะคะอย่าลืมนะคะ วันที่ชิงชนะเลิศนะคะไปให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆเราอยากเอาถ้วยใบนี้กลับไปไว้ที่บ้านนะคะเป็นสมัยที่4นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแฟนบอลที่หลายคนอาจจะบ่นมาว่า ดูถ่ายทอดสดไม่ได้นะคะดูทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้เพราะฝนอาจจะตกสัญญาณไม่ดีนะคะก็ลุ้นกันอยู่หน้าเพจ BURIRAM UNITED นะคะก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะไม่ว่าจะส่งกำลังใจมาทางไหนนะคะเชียร์มาจากทางไหนนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะคะเราเจอกันอีกทีนะคะอย่าลืมเราเปิดบ้านนะคะ รับสุพรรณวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะนักเตะเรามีเวลาพักผ่อนไม่มากนะคะวันนี้วันพุธนะคะ ตอนนี้นักเตะกำลัง อาบน้ำอยู่แต่งตัวเดี๋ยวทานข้าวเสร็จกว่าจะไปถึงบุรีรัมย์ก็ต้องมีประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะก็คิดว่าไปถึงบุรีรัมย์ก็ต้องมีตี 4 ตี 5นะคะเผื่อแวะกลางทางนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะงดซ้อม1วันแล้วเรามีเวลาที่จะเซตทีมวันที่1คือวันศุกร์เพียงวันเดียวแล้วก็วันเสาร์เราก็แข่งกับสุพรรณที่สนามไอโมบายนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจ พวกเรานะคะในรายการโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงอยู่เราต้องการยึดจ่าฝูงไปเรื่อยๆจน จบเลกที่2นะคะไปให้กำลังใจกันนะคะวันเสาร์เจอกันค่ะที่สนามไอโมบายวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา